ด้านนี้ก็สวยค่ะ เสียงน้ำค้างตกป๊อกป๊อก เสียงนกร้องจิ๊บจิ๊บ ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็สวยค่ะ หมอกค่ะ ฟอกค่ะ เสียงนกร้องจิ๊บจิ๊บ เสียงน้ำค้างหยดปักปัก หมอกสวยนะคะ ด้านนี้ก็หมอกค่ะ หมอก จิ๊บจิ๊บ ได้ยินไหมคะ เสียงน้ำค้าง มีเสียงเพลงด้วย เสียงนกร้องด้วย บรรยากาศธรรมชาติจริงๆ นะคะ อ๋อ เลิศเลยค่ะ เลิศ เสียงน้ำค้าง